ปอยเปิดเพลงฟังดิ ไป
ยังเลย
เล่นแต่โทรศัพท์เล่นแต่ iPad ทั้งวันทั้งคืน
ดูงานอยู่นี่ไงดูงานอยู่
งานอะไร
เนี่ยงานนี่เขาเพิ่งส่งมา
เฮ้ยทำอะไรมาวะทำไมรูขุมขนกว้างจังช่วงเนี้ย
โอ้ก็นอนดึกไง
กว้างมากนะเนี่ย ดูวันนี้ มันแผลบเลยว่ะ
เออมันโดนแสงไฟเยอะเนี่ย
ดูหน้าผม
เอ้ย คุณใช้อะไรเฮ้ย หน้านี่ เฮ้ยคุณใช้อะไรอ่ะ เฮ้ย
นี่ไฮยาดาโกวีซีวิตามินไฮยาลูโรนิก acid เซรั่ม
ไฮยาดา
ใช่เซรั่มบำรุงผิวหน้าช่วยลดกระชับรูขุมขนที่คุณกำลังเป็นกว้างๆอยู่นะตอนนี้
รูของคนหาย
และควบคุมความมันที่คุณกำลังมันเยิ้มอยู่ตอนนี้
ดีดีดี
อุดมไปด้วยโกวีซีวิตามินจากธรรมชาติเต็มเปี่ยมจริง
สารสกัดจากธรรมชาติด้วยอ่ะ
อย่ามัวแต่เล่น iPad เล่นโทรศัพท์รีบๆเอาไปใช้ให้มันหาย
เฮ้ย ทำไมให้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันเป็นมุก
โอ้ยเกือบเอากลับแต่กล่องเปล่า
เดี๋ยวผมทดลองให้คุณดูคุณเอามือตรงนี้มา
ตบไหม
มันไม่เหนียวเหนอะหนาด้วย ไง
ใช่แห้งแล้วนี่ ทาแป๊บเดียวแห้งเลย
เอาไปใช้
หอมด้วยมีกี่ขวดเนี่ย
ให้ขวดเดียวมี4ขวด3ขวดผมใช้
เฮ้ยผมขอหมดเลยไม่ได้เหรอ
คุณไปใช้ตัวนี้ก่อนผมให้คุณแน่นอน
โอ้
ไหน
เฮ้ย
ไหนผมขอดูใกล้ๆสิ
เฮ้ย
ไหนอยู่เฉยๆสิ
โอ้ย
ต้องใช้
ถ้ามันหมดทำไงอ่ะ
หมดเมากับผมผมซื้อให้
ซื้อให้
ถ้ามันหมดเมากับผมอยู่ในห้อง
เอาเลย
เมากับผมเลยอยู่ในห้อง
เซรั่ม
ใช่
อ่ะได้
ไหนดิ
อะไร ไม่มีเลย
โหมันมากเลยไปกลับรีบๆกลับไปใช้
ได้ของดีกลับบ้านแล้ว
ตกลงผมกลับหรือคุณกลับ
บ้านใคร
บ้านผม
ผมกลับไงกลับละขอบคุณมากนะ
ไปรออยู่บนห้องนะ
ห้องใคร
ห้องผมนั่นแหละ
กลับบ้าน